ไม่เห็นครับไว้กันนายอย่างเดียว
อ๋อมองไม่เห็นเอาไว้กันตำรวจโอ้ยตรงตรงสวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กันใน channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผมเพื่อนครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ราชภัฏนะครับผมเดี๋ยวให้ดูวิวนี่นะครับผมนะครับอ่ะวันนี้นะจริงๆอยากจะมาถ่ายรูปรถนะครับผมก็แหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเฮ้ยชื่ออะไรน้อง
ชื่อก๊อตครับ
ชื่อก๊อตอันนี้อันนี้รถรถเราเหรอ
ครับ
เอาค้ำค้ำขาขาค้ำกลางได้ไหมอันนี้เป็น PCX ตัวไหนน้อง
สองพันยี่สิบเอ็ดครับ
สองพันยี่สิบเอ็ดเฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมทำขอทำคลิปหน่อยได้ไหมขอทำคลิปนะอ้าวกูติดไมค์ให้อีกเดียวโอเคนะครับผมอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบเจ็ดครับ
รถตัวเองไหมเนี่ยหรือว่ารถที่บ้าน
ตัวเอง ตัวเองครับ
รถตัวเองเหรอที่บ้านซื้อให้
ครับ
หรือว่าซื้อเองผ่อนเอง
ซื้อเองออกเองครึ่งนึง
ออกเองครึ่งหนึ่ง
ครับ
เย็ดเคสวยเลยนะครับผมไหนกุญแจรถอยู่ไหนกุญแจรถ
อยู่ใน
อ๋อกุญแจรถอยู่ในนี้นะครับผมอันนี้เป็น PCX ตัวไหนนะ
สองพันยี่สิบเอ็ดครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบอ๋อเขาแสดงว่าเป็นตัวใหม่ตัวเดียวของผมเลยนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสีขาวเป็นตัว standard หรือ เอ บี เอส
standard ครับ
อ่าตัว standard ก็คือจะไม่มีดิสหลัง
ไม่มี
ถ้าเป็นตัว เอ บี เอส เขาก็จะมีดิสหลังอันนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วอ่ะแน่นอนเบาะปาดไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับผมอ่าอันนี้เบาะเบาะเบาะปาดไปเท่าไหร่แต่งไปเท่าไหร่ดีกว่าถามอย่างนี้ดีกว่า
ประมาณสองหมื่นครับ
มึงไม่ต้องเขินกล้องมึงเขินกูเนี่ยโอเคประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
สองหมื่นครับ
เด็กอายุเท่าไหร่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
โอ้แต่งรถไป สองหมื่น กว่าบาทไอ้สองหมื่นกว่าบาทนี้ที่บ้านช่วยออกไหม
ไม่
ออกเองหมดเลย
ครับ
สะสมตังค์แต่งชอบ
ครับ ครับ
อ๋อโอเคเรามีแนวคิดในการแต่งรถยังไงมีตรงไหมว่าเฮ้ยจะต้องเป็นแบบเฮ้ยเอาไว้สายซิ่งสายแว้นหรือแบบเป็นสายแคมป์
เอาไว้เน้นขับทางไกลครับ
อย่างนี้ อ๋อขับทางไกลเปลี่ยนไปเรื่อยว่างั้น
ครับ
บ้านอยู่ที่จังหวัดอะไร
กระบี่ครับ
อ๋อนึกว่าเป็นคนภูเก็ตนี่มาจากกระบี่ครับเพื่อนครับโอเคอันนี้เบาะเราปาดเองไหมทำเองทุกอย่างนะ
ซื้อใหม่ครับ
ทุกชิ้นซื้อใหม่เลย
ครับ
เบาะเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปิ้งตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะตรงนี้เปลี่ยนเบาะไปแล้วแน่นอนนะครับผมแฮนด์เดิมปะอันนี้แฮนด์เดิม
แฮนด์เดิมครับ
แต่ว่ามีไปปรับไปเปลี่ยนอะไรไหม
ไม่อะ
เดิมเดิมเลย
ครับ
อ๋ออันนี้แฮนด์เดิมๆแต่ว่าก็มีเปลี่ยนไปบ้างเปลี่ยนลูกน็อตนะครับผมตัวละประมาณยี่สิบห้าบาทหกสิบบาทล้อเล่นนะครับผมโอเคตัวนี้นี่ก็เป็นที่ยึดโทรศัพท์ไม่ใช่ของแต่งอันนี้อันนี้เป็นของเติมนะครับผมอ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ของเดิมนะครับอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกอะไร
ชิวทรงฟอร์ซ่า
ชิวทรงฟอร์ซ่าอ๋อ ก็คือแต่ว่าจริงๆมันมีของ PCX มันก็จะยาวมาประมาณนี้ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่พอเป็นของ Forza นี่คือ
มันจะเหลี่ยมเล็กกว่า
ของเดิม Forza หรอหรือว่าของแต่ง
ของเต็งครับ
อ๋อของแต่งนะครับผมอ่ามันจะเหลี่ยมอันนี้เท่าไหร่ครับ
ว้าว ไอชิวทรง Forza แล้วก็ซื้อมารวมเซ็ตซิลนี้กับคิววี
อ่าตัวนี้ก็คือเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
เป็น Kevlar
ครับ
ใช่ไหมครับผมอันนี้ไม่ได้หุ้มเอง
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอนี้คาร์บอน
อ๋อคาร์บอนใช่ไหมครับโอ้คือสมัยสมัยกูคือ Kevlar แต่ตอนนี้เป็นคาร์บอนนะครับผมอ่ะโอเคก็ตัวนี้นี่ซื้อมาซื้อมาทั้งชุด
ครับ
แล้วก็มาประกอบกับตัวนี้
ใช่ครับ
สองชิ้นนี้
สองพันแปดร้อย
สองชิ้นนี้ สองพันแปดร้อย นะครับผมอ่ะกระจกนะครับผมจริงๆกระจก PCX มันอยู่ตรงนี้อันนี้ก็ไปไปเติมมา
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
แล้วมึงมองเห็นเหรอครับเพื่อน
ไม่เห็นครับไว้กันนายอย่างเดียว
อ๋อมองไม่เห็นเอาไว้กันตำรวจโอ้ยตรงๆเลยนะครับผมโอเคมีอะไรอีกอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไร
เคสบาร์
Head bar เท่าไหร่อะครับ
พันห้าครับ
พันห้านี่คือยกเซต
ใช่ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ใช่ครับ
อ่าก็คือมันกันอะไรได้บ้าง ทำทำเท่
ใช่เอาไว้ใส่ฟรีเฉย
อ๋อทำเท่แล้วมันต้องเติมมันต้องเจาะอะไรไหมแบบนี้
ไม่ต้องจอดยึดกับรถได้เลย
ยึดกับรถได้เลยขอดูหน่อยได้ไหมว่าว่ามันยึดยังไงเอามึงมาเก็บมาแกะมาแกะ
ได้ ได้ครับ
น้องก๊อตใช่ไหมน้องก๊อต
ใช่ครับ
อ่าโอเคนะครับผม อ่าก็คือแกะแบบนี้ได้เลยอันนี้นี่คือที่รองเท้านี่ก็คือของเดิม
ของเดิมครับ
อ่าแต่ว่าอันนี้เราเราลองไว้
ลองไว้แต่มันกิน
เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยอ๋อเพื่อไม่ให้มันกินเนื้อไปใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้ พันห้านี่คือรวมเลย
รวมเลยครับ
ซื้อที่ไหนครับ
ลาซาด้า
Lazada เรียกว่าอะไรนะ
เฮดบาร์
Head Bar โอเคครับผมอันนี้อันนี้คือสติ๊กเกอร์
ชนมา
อ๋อชัดเจนนะครับผมวัยรุ่นก็ธรรมดาเลยครับผมโอเค นอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรอีกทำอะไรไปอีก เอ่อไฟเดิมนะ
ไปดื่ม
มีแต่งบ้างไหมมีสีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับผมไฟก็ไฟเดิมๆนะครับแล้วมันสองหมื่นตรงไหนอะเพื่อน
ฮะ
สองหมื่นตรงไหนอะ
ก็มีชามด้วย
อ๋อในชามอ๋ออันนี้คือข้างในโอเค
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้คือข้างในใช่ไหมครับผมแต่ว่าท่อนี่ก็คือเราไปเราไปเปลี่ยนหรือว่าผ่า
ครับ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนมาเป็นท่ออะไรอะ
ชานสปีด
ชามสปีดสองระบบ
สองระบบ
เสียงเหรอ
เสียง
เสียงเปลี่ยนได้สองระบบเหรออ้าวไหนโชว์หน่อย
ครับ ไม่พี่
ฮะ
ไอ้สองระบบอะอันนี้ตัดกันนะ
โอเค
ไอ้สองระบบอะมันลิ้นผีเสื้อมันพัง แล้วผมไปทำมาใหม่หมดเลย
อืม อ๋อ
เป็นไส้เดียวแล้วตอนนี้ แล้วที่พูดนั่นคือนี่มันเขียนมาเลยห้ามดัดแปลงอะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมคือท่อเนี่ยซื้อมาเดิมๆเนี่ยคือสองระบบว่างั้น
ใช่ครับ
สองระบบนี่คืออ่าตอนมึงซื้อมาครั้งแรกก็คือมีสองเสียงแต่ตอนนี้
ใช่ครับ เหลือเสียงเดียวเนี่ย
เหลือเสียงเดียวเพราะว่า
ไปทำมาใหม่
ไปดัดแปลงนะครับผมป้ายทะเบียนเราไม่ต้องถ่ายให้เห็นนะครับผมเดี๋ยวตำรวจไปตามถึงบ้านอันนี้กูล้อเล่นท่อเท่าไหร่ท่อเท่าไหร่
ซื้อมาตอนนั้นหนึ่งพันเจ็ดนิดๆนะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับผมแล้วก็ไป ผ่ามา
ผ่าไหม
ผ่าเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยผ่าที่ไหนเอ่ย
อ่าวลึก
อ่าวลึกนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถผสมนะครับผมสองแผ่นดินระหว่างอ่าวลึกกับภูเก็ตนะครับผมมีที่ไหนทำที่ภูเก็ตบ้างไหมวัยรุ่น
ไม่มี
ไม่มีเลยนะครับผม
อ๋อมีสี่ล้อสี่ล้อ
อ่าสี่ล้อสี่ล้ออันนี้พ่นเอง
ใช่อะ
หรือว่าให้ร้านพ่น
ทำกับคนในกลุ่มอะ
อ่าทำกับเพื่อนๆกัน
ใช่อะ
มีออกทริปบ้างไหม
มี
ออกทริปไปที่ไหน
มีพังงาสองทริปแล้วแล้วก็กระบี่หนึ่งทริป
อ๋อกระบี่หนึ่งทริปนะครับผมชามทำอะไรไปไหนข้างในข้างใน
เป็นชามบิ๊กครับ บิ๊กบุรีรัมย์
บิ๊กวีดัม
ครับ
มันทำให้
มันทำให้ช่วงปลายมันไหลมันมันอัตราเร่งดีขึ้นนะ
อ๋อโอเค อ่ะโอเคถามเลยครับผมว่าอันนี้เนี่ย เราไปทำแล้วเนี่ยวิ่งเท่าไหร่ คุ้มไหมกับการถ้าสมมติว่าไปทำแล้วมันพัง วิ่งเท่าไหร่ได้วิ่งเท่าไหร่ได้
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ครับ
อ้าวเดิมๆก็วิ่งร้อยสามสิบ
ไม่จะขับไปเรื่อยๆมันก็ไม่ถึงมันลดไปเรื่อยความเร็ว
อ๋อความเร็วมันลดไปเรื่อยนะ
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้นี่ร้อยสามสิบนี่คือไม่ลดแล้ว
มันก็ลดมาบ้างตามสภาพการใช้งานเรื่อย
อ๋อตามสภาพการใช้งานแล้วถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนอย่างนี้มันมันมันจะเสียไหมมีมีสึกหรอบ้างไหมคิดว่า
ๆมันก็มี
มีนะ
ครับ
โอเคนะครับผมนี่ก็ PCX ตัวนี้คือผมชอบเลยนะเออพอเห็นเมื่อกี้แม่งขับรถผ่านกูคือชอบเลยนะครับผม ก็เป็น PCX ตัวที่ผมขับน่าจะ อ่ะโอเคก็ใช่แหละเป็น PCX ตัวที่ผมขับเหมือนกันแต่ว่าของผมเพิ่งซื้อปีนี้ก็ปีสองพันสามแต่มันโฉมเดียวกันใช่ไหม
ใช่
อ่าสองพัน สองพันสาม สองพัน
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเดียวมันเลย
ยี่สิบสองสองพันยี่สิบเอ็ดอ่าก็คือมันโฉมเดียวกันโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ PCX คันนี้นะครับเพราะสวยมากนะสำหรับน้องก๊อตใช่ไหมครับผมเรียนอยู่ที่ไหนวัยรุ่นมานี่เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆมาเรียนอยู่ที่ไหน
เทคนิคภูเก็ตครับ
เรียนอยู่เทคนิคภูเก็ตนะครับผมมีช่องไหม
มี TikTok
มี TikTok เหรอเอาฝาก TikTok ไว้หน่อย
<laughs> จำไม่ได้
โอ้ โอเคเอาฝาก TikTok ของน้องก๊อตเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยแคปมาให้ โอเค
ไอจีไม่ได้พี่
วัน อะไรนะ
ไอจี
ไอ จี เดี๋ยวค่อยขออ่ะไอจีด้วยตรงนี้ด้วยโอ้โหแม่งโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม
อ่าโอเค
โอ PCX คันนี้ก็รู้สึกแบบเฮ้ยสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปเติมตรงนี้นะครับชื่ออะไรนะ Head Bar
กดครับอ๋อ
เออมันชื่ออะไรนะ
เคสบาร์
ฮะ
เคสบาร์
Case Bar โอเคนะครับผมส่งลิงก์ให้พี่ด้วย
ครับ
เดี๋ยวกะว่าจะไปใส่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ไฟเขาเรียกไฟอะไรนะ
ไฟสปอตไลท์
เออไฟสปอตไลท์อันเท่าไหร่วะวัยรุ่น
มันก็อยู่ร้อยสองร้อยกว่าบาทถ้าดวงเล็กถ้าดวงใหญ่ก็เก้าร้อยกว่า
ร้อยสองร้อยเหรอ เก้าร้อยกว่าของดีไหม
ดี
ไม่ไอร้อยสองร้อย
มันก็พอได้อยู่
พอได้อยู่นะโอเคโอเคครับผมเรียนอยู่เอ่อเอกอะไร ช่างยนต์
ช่างยนต์นะ
ช่างยนต์นะครับผมโอเคครับผมใครนะครับผมชอบรถคันนี้นะครับผม PCX สีขาวนะครับผมไม่มีแนวแต่งนะครับผมอยากที่จะแต่งประมาณนี้ใช้งบไปเท่าไหร่ทั้งหมดวัยรุ่น
สองหมื่นเนี่ย
สองหมื่นกว่าบาทนะครับผมแนวทางการแต่งก็ประมาณนี้เลยแต่จริงๆแล้วตัวผมเองไม่แนะนำให้ไปแต่งเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับผมโอเคเพื่อความสวยงามก็ได้อยู่นะครับผมเพราะว่า ฝากหน่อยเลยว่า ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวก
เขาพูดจะไหม
บอกกล้องดิ
ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกครับ
เออใส่หมวกไหมเรา เออโอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจแล้วก็สั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปตัวนี้นะครับผมอ่าวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับผม